สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับ พระเครื่องโพเพ นะครับ วันนี้ กระผมศักดิ์นางปลื้มได้เอ่อออก บริเวณรอบๆนะครับ ตัวอยุธยา ก็ได้มาสองชิ้น ก็คือชิ้นนี้ครับ เป็นเสือ ทำได้เขี้ยว แต่เขี้ยวอันนี้จะดูใสนะครับ ใส คือเหมือนกับว่าไม่ผ่านการใช้ นะครับ ศิลปะน่ารัก นะครับ ศิลปะน่ารัก โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกชิ้นหนึ่งที่เราได้ก็คือชิ้นนี้นะครับ เป็นวัดเกตชัยโย นะครับ วัดเกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับ นิยมนิยมนะครับ เราจะให้ดูภาพขยายกันก่อนนะครับ ว่าสองชิ้นที่เราได้มานี้ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถูกต้องตามพิมพ์ทรงไหม ส่วนเนื้อหาพอจะได้ไหม นะครับ ความลึกของสมเด็จเป็นยังไงนะครับ นะครับ ความลึกของสมเด็จเป็นยังไง และกรรมวิธีการ สร้างนั้นเหมือน ตรงตามตำราไหม เรามาหาดูส่วนเก๊แท้นั้นเราไม่ต้องเราจะไม่พูดถึงนะครับ เก๊แท้เราจะไม่พูดถึง เราดูอันแค่ว่าเราชอบกัน และโดยเฉพาะผมเองก็เป็นคนที่ชอบ พระองค์นี้อยู่จึงได้นิมนต์ท่านมาในราคาที่ก็ถือว่าพอควรเหมือนกันนะครับ พอควรเหมือนกันเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะนำพระชิ้นนี้มาพิจารณากันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ว่ามัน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  มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะเที่ยวนี้เรามาดูเสือตัวนี้ เสือตัวนี้ที่เราได้มาก่อนหน้านั้นเนี่ย นะครับ เป็นเสืออุ้มลูก มีลูกน้อยอยู่ตรงบริเวณหน้าอกหรือว่าสองขา คือศิลปะเขาก็ ผมว่าศิลปะมีเสน่ห์นะ ศิลปะเขาเป็นศิลปะมีเจ้าของ นั่นคือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยได้มีการแกะจากเขี้ยวเสือ นะครับ ส่วนชิ้นนี้ จะเป็นของท่านหรือไม่ ผมไม่ฟันธง เรามาร่วมกันพิจารณากันดีกว่า นะครับ ว่าเสือตัวนี้ เป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ ขออนุญาตจัดเก็บอันนี้ก่อนนะครับ เรามาดูอยู่ที่เสือกัน เพราะเสือตัวนี้นอกจากศิลปะการที่ว่าศิลปะเนี่ยเป็นศิลปะมีเจ้าของ ก็คือทางสมุทรปราการนะครับ จะมี แกะเสือนะครับเป็นงานแกะจากเขี้ยวเสือแล้วจะแกะเป็นรูปตัวเสือซึ่งศิลปะของหลวง พ่อปานนั้น เขามีเอกลักษณ์ก็คือในเรื่องของลูกตานะครับ กับหู และใบหน้า เอกลักษณ์จะชัดเจนพร้อมกับมีการจาน นะครับ เป็นการจานลักษณะการจานก็คือลักษณะการจานด้วยเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นวงกลมๆนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการปรับเพื่อให้เห็น ร่องรอยจานนะครับว่า เอ่อจานนะ เห็นรอยรอยจานนะครับ รอยจานเด้งๆเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ากล้องเราจะทำให้เห็นชัดขึ้นไหมหรือว่าจะทำให้เบลอไปเลยนะครับเพราะเราไม่มีความชำนาญในการที่ ถ่ายทำในตรงนี้นะครับส่วนสำหรับท่านที่ได้ดูได้เห็นนะครับหรือได้ชมกันหรือแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับในในในข้อความนะครับสำหรับองค์นี้เห็นไหมครับเห็นรอยจานไหมครับ อ่ารอยจาน เป็นรอยจานอย่างนี้ผมเชื่อว่าเป็นรอยจานเก่านะ ว่าอย่างนั้นแล้วผมเชื่อว่าเขี้ยวอันนี้น่าจะมีอายุประมาณโอ้โหผมว่าน่าจะอายุ มากกว่าผมไหม หรือถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียง เอาว่าเขี้ยวนี้มีอายุแล้วกันนะ เขี้ยวเนี้ยมีอายุ นะครับ อ่ะเราไม่ค่อยเห็นรอยจานเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเราก็ไม่มีความชำนาญ ในการปรับในตรงนี้ อ่ะเราเห็นรอยจานอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เราไม่ต้องขยายขยายไปถึงไกล แค่นี้ก็คือยังคงเห็นกันอยู่ นะครับอ่ะเรามาดูตรงอื่นก่อนว่ามีรอยจานเหมือนกันไหมครับ อ่าเรามาดูตรงอื่น นะครับ ก็มีรอยจานอยู่แผ่นหลังเห็นไหมครับตรงต้นขา ลักษณะเป็นคล้ายตัวเอ่อ ตัว เอ็ม ประมาณนั้นนะครับขีดขึ้นขีดลง นะครับขีดขึ้นขีดลง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ชัดๆด้านหลัง เมื่อกี้เรากำลังจับพิกัดได้หลุดมือ นะครับไม่ถนัดนะครับไม่ไม่ถนัดเพราะว่าเขี้ยวมีความรู้สึกว่าลื่น นะครับลื่นก็เลยจับเอ่อไม่ค่อยนี่ อ่ะโอเคเรามาเจอละรอยจาน เห็นไหมครับที่ ที่ตรงหัวไหล่ด้านหลัง ของเสือหนึ่งนะครับแล้วก็ ด้านหลังอีกหนึ่งจานนะครับ อ่าส่วนด้านหลังตรงสะโพกตรงนี้ นะครับก็มีอีกหนึ่งจาน นะครับ มันมีหนึ่งรอยจาน เรามาดูว่าเสือตัวนี้มีจานกี่ ที่กันนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็มีรอยจานเหมือนกัน นะครับสะโพกมีรอยจาน ผมว่ามีอายุนะ ส่วนเป็นเขี้ยวอะไรเขี้ยวเสือหรือเปล่าท่านใดมีความรู้ นะครับท่านใดมีความรู้ พิมพ์เข้ามานะครับ พิมพ์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับเสือตัวนี้ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อปาน วัด สมุทรปราการบางเฮียนะครับส่วนเกแท้นั้นอย่างไรเนี่ยผมเนี่ย ความรู้และความสามารถในการที่จะพิจารณาในตรงนี้เนี่ย และฟันธงว่าให้เก๊กับแท้เนี่ยผมฟันธงไม่ได้นะครับ ผมฟันธงไม่ได้ในเรื่องของความแท้แต่เอาว่าผมว่าเขี้ยวอันนี้มีอายุนะ เขี้ยวอันนี้มีอายุ นะครับตามอย่างที่ต้นเรื่องที่แจ้งไว้ว่าโพเพพระเครื่องนะครับก็คือว่าผมดูเก่า ท่านดูชอบ ท่านมีมุม ท่านมีทาง นะครับติดต่อทางเรา เพียงแต่เรา ไม่รู้เก๊ หรือแท้แต่เราดูว่าเราชอบส่วนตัว ส่วนใครชอบเหมือนเรานั้นน่ะ ก็ติดต่อมานะครับขอชมองค์องค์จริงได้นะครับ เรายินดีให้ท่าน นะครับ เรามีใน Facebook นะครับเราใช้ชื่อศักดิ์นางปลื้มนะครับ ศักดิ์นางปลื้มศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หกนะครับท่านใดสนสงสัยนะครับหรืออยากจะชมองค์จริงข้อความนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หก นะครับ Facebook ก็ใช้ศักดิ์นางปลื้มนะครับถ้าท่านสนใจ แอดเฟซมาได้เลยนะครับแอดเฟซเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เสือตัวนี้เราต้องคงจะต้อง ไปทำการบ้านอีกทีหนึ่งนะครับว่าตกลงว่า ลายจานนั้นเก่าหรือใหม่อย่างไรนะครับยังไงก็ฝากท่านติดตามรับชมนะครับติดตามนะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่เราจะได้นำสิ่งดีๆนะครับมานำเสนอยังท่านแต่และสำหรับชิ้นนี้ก็เป็นเสือ นะครับ ผมเข้าใจนะครับแล้วผมก็ บอกว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อปานวัด บางเหี้ยสมุทรปราการนะครับส่วนเกแทนั้นเป็นยังไงท่านลองมาพิจารณาองค์จริงนะครับเรามีให้ท่านชมอยู่นะครับ อย่างไรท่านก็ติดต่อมานะครับเรายินดีนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็ถ้าท่านมีความรู้อะไรที่ผมพูดผิดไปก็แนะนำผมได้นะครับเพราะผมเองไม่มีความเข้าใจด้านนี้เพียงแต่ว่าสนใจเท่านั้นเองนะครับสนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาศึกษาในตรงนี้ นะครับอันนี้คือรายจาน นะครับในช่วงนี้เราก็คงจะต้องลากันไปก่อนใน โพเพพระเครื่องนะครับที่เราได้มานะครับนำมาเสนอยังท่านทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะสรรสร้างเนื้องานนะครับหรือนำเสนอพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับยามค่ำคืนนะครับหรือบรรยากาศในช่วงของเวลาย่ำสนธยาหรือที่เรียกว่าโพเพกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ